สวัสดีครับ พบกับผมเพชรพิจิตรนะฮะสำหรับเมื่อคืนนะฮะต้องขอบอก ชี้แจง เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะเมื่อคืนนี้ผมปิดเสียงโทรศัพท์นะฮะเนื่องจากว่า พระหมดตั้งแต่ช่วงที่ ลงคลิปไม่ไม่ถึงยี่สิบนาทีนะฮะพระ หมดเลยนะฮะหมดเลยแล้วก็ สายพันระยงระยางก็ไปหมดเลยฮะก็คือ แย่งกันปิดนะฮะแย่งกันปิดเมื่อคืนนี้หมดไปทุกองค์นะฮะ หนึ่งเอ่อ สองคลิปก่อนหน้านี้ก็หมดหมดเกลี้ยงเลยนะฮะหมดเกลี้ยงตอนนี้ผมมีพระชุดนี้ผมบอกเลยว่าพระชุดนี้ ผมคัดออกมาเป็นอย่างดีแล้วนะฮะผมคัดออกมาเป็นอย่างดีพระเหมาบ้านทุกองค์นะพี่นะพระเหมาบ้านทุกองค์แต่ราคาในการที่เหมาแต่ละครั้งไม่เท่ากันนะบางทีก็ได้ถูกได้แพงนะบางทีก็ได้ ในชุดแพงก็ได้ของดีในชุดถูกก็ได้ของดีนะในชุดแพงได้ของไม่ดีก็มีนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันนะฮะว่าแต่ละองค์เป็นยังไงนะ อันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดราคานะเปิดราคา อ่า ใครที่สนใจนะพระชุดนี้นะ ผมมีรูปให้ชมนะผมมีรูปให้ชมทุกองค์นะเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปเขาไว้นะ อาจจะ ตอบช้าหน่อยนะในเรื่องของถ้าถ้าใครขอชมรูปนะผมอาจจะ ช้าในเรื่องของการส่งรูปหน่อยนะเพราะโทรศัพท์ อาจจะช้าเล็กน้อยนะแต่ว่าส่งให้ทุกท่านแน่นอนนะเดี๋ยวเราดูองค์แรกกันก่อนนะฮะ อ่ะองค์แรก อันนี้คือหลวงพ่อเงินนะหลวงพ่อเงินหนึ่งห้านะพิมพ์พิมพ์คอ L นะ คอ L คอ L ก็จะเป็นแบบนี้นะพิมพ์คอ L ก้นอุดทองเหลืองนะกลิ่งไม่ต้องพูดถึงนะฮะเรื่องกลิ่งไม่ต้องพูดถึง ดังกังวาน นะกิ่งดังกังวานนะกิ่งดังกังวานไม่ต้องห่วงเลยนะ นี่ผิวตึงนะอันนี้หิ่งๆนะฮะหิ่งๆเลยนะ คอ L หนึ่งห้านะไม่แพงนะพี่นะไม่แพง เราเราเปิดแบ่งปันอยู่แล้วนะแบ่งปันอยู่แล้ว อันนี้ใคร ทักมานะทักมาได้เลยนะเพราะว่าผมไม่ได้ขายแพงอะไรมากมายนะครับพี่วะ อันนี้หลวงพ่อเงินหนึ่งห้าวัดบางคลานเป็นแบบนี้นะฮะอันนี้เนื้ออาวาก้านะครับผมนะอาวาก้า โค้ดก็จะเป็นแบบนี้ก้นเนี่ยจะอุดทองด้วยทองเหลืองนะฮะ ถ้าใครไปเจอ ลูกค้าเนี่ยเอามาเช็คกับผมเนี่ย เป็นก้นเป็นก้นอุดด้วยอาบาก้าเหมือนกันหรืออุดด้วยเงินหรืออุดอะไรก็ช่างนะ อุดด้วยเงินเนี่ยถ้าถ้าไม่ใช่หนึ่งหกนะเกนะฮะอุดด้วยเงินนะ ถ้าเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานปีหนึ่งห้าจะต้องอุดด้วย อ่า ทองเหลืองนะช่วงนี้ผมบอกก่อนราคาลงนะราคาลงเยอะเลยนะ ลงเยอะเลย พอคนที่จะเก็บเก็บได้เลยนะ ลงเยอะแล้วไม่ไม่ไม่เท่าไหร่นะผมขายถูกต่างหากนะ อันนี้มีจานนะฮะ มีจาน ปลาตะเพียนสาร ทำไงให้ได้เห็นจานกันละสินะ อ่ามีจานนะฮะ จานหน้าหลังหรือเปล่า จานหน้าหลังนะพี่นะจานหน้าหลัง ในตัวปลาก็มีจานนะฮะในตัวปลาก็มีจานนะในตัวปลาก็มีจาน เดี๋ยวผมขอดูสักเล็กน้อยนะอันนี้ ไม่ไม่ต้องสืบนะพี่นะไม่ต้องสืบที่นะอันนี้แบบนี้ไม่ต้องสืบที่ หลวงพ่อจงนะวัดหน้าต่างนอกนะตะเพียน อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับเป็นเงินนะเป็นเงินทั้งทั้งตัวห้อยทั้งตัวร้อยนะทั้งตัวปลานะ อันนี้เป็นเงินนะหลวงพ่อจงนะมีจานนะพี่นะมีจานที่ตัวปลานะฮะ ทำไมผมถึงต้องบอกว่ามีจานนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ย เราถ่ายรูปเนี่ยจานมันไม่ติดนะจานมันไม่ติด ผมถึงบอกว่าดูในคลิปเนี่ยยังไงก็ชัดเจนกว่านะดูในคลิปยังไงก็ชัดเจนกว่าเห็นไหม หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะเงินทั้งตัวนะฮะเป็นเงินทั้งตัว นะ เงินนะปลาในเงินนะที่ห้อยร้อยร้อยเนี่ยก็เงินนะฮะเงินเงินเป็นเงินนะเอาไม่แพงนะวันนี้สนใจทักทายเข้ามานะพี่นะสนใจทักทายเข้ามา ปิดตานะ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะ นี่ดูรักก่อนนะพี่นะรักแดงนะรักแดง ไม่มีการปัดการขัดใดๆทั้งสิ้นมายังไงผมขายอย่างนั้นนะพี่นะผมเป็นคนไม่ไม่ชอบ เรื่องของการแต่งพระอยู่แล้วนะไม่ชอบอยู่แล้วนะมายังไงขายอย่างนั้น เหรียญเหลินดำมายังไงไม่มีการล้างไม่มีการขัดนะขายเลยนะขายเลยเน้นไวนะ นี่ โหดๆกันเลยนะ รักนี่ ตามกาลเวลานะพี่นะแต่รักแดงๆนะรักแดงๆนะพี่นะดูง่ายนะ รักดำ นะยังออกแดงๆนะออกแดงๆนะ อย่างนี้เอาไม่แพงไม่เอาไม่แพง ราคาเนี่ยผมบอกแล้วประทับใจทุกราคานะประทับใจทุกราคา ขายได้แล้วก็แบ่งปันนะพี่นะ อันนี้พระน้อยเนาะไปไวหน่อยอ่าหลวงปู่ทวด เนื้อเงินลงยานะเงินลงยานะ ลงยาต้มนะลงยาต้ม อันนี้เนื้อเงินแน่แน่นอนเลยพี่นะเนื้อเงินแท้แน่นอนนะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะ เนื้อเงินนี่หายากนะพี่นะ หายาก เคยมีหนังสือเทียบตำราอยู่นะแต่ไม่รู้ไปไหนไปแล้วนะหาย หลวงพ่ออีนะวัดสัตหีบนะ อันเม็ดพริกนะอันนี้ก็เป็นเนื้อเงินนะฮะเป็นเนื้อเงิน มีจานนะมีจานที่ให้ดูเนี่ยคือที่ผมให้ดูคลิปวิดีโอเนี่ยคือผมจะได้ จะได้นำเสนอในเรื่องของจานเนี่ยได้นะ มีจานเพราะว่า ถ้าเกิดมันถ่ายรูปเนี่ยแน่นอนเลยจานไม่ติดนะเพราะว่ามันเก่าแล้วฮะ เนี่ย พอมันเก่ามากๆจานไม่ติดอยู่แล้วนะเห็นไหมแต่จานเนี่ยจานมีทั้ง จานมีทั่วเม็ดพริกอะนะจานมีทั่วเม็ดพริกเนี่ยเห็นไหม จานทั้งนั้นเลยนะฮะจานทั้งนั้นเลยแต่ว่า เวลาถ่ายรูปเนี่ยผมมั่นใจเลยว่า มันไม่ติดจานแน่นอนนะ อ่ะ บางไผ่ดูเตี้ยนนะฮะบางไผ่ดูเตี้ยน ดูเลยพี่นะดูเลย เตี้ยนเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเตี้ยนเต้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 นเนี่ยคือเต้นเตี้ยนนะฮะ หมวกสวยนะจุกสวยหมวกสวยจุกสวยด้วยนะองค์นี้นะ ปิดตาแร่บางไผ่นะหนึ่งในปิดตาที่โด่งดังที่สุดนะครับพี่นะหนึ่งในปิดตาที่โด่งดังที่สุด ชุดนี้หลงมาได้นี่ถือว่าโอ้โหเป็นบุญนะแล้วใครได้ไปนะถือว่าเป็นบุญจัดเลยพี่นะ <coughs> ปิดตาแร่บางไผ่เนี่ย <coughs> ต้องบอกว่าผมเคยได้พระบ้านมาหลายองค์นะ คนที่ได้ไปเนี่ย ออกบัตร รวยหลายแสนนะเงียบกิ๊บนะฮะรวยหลายแสนผมถึงบอกไงพี่พระในเวลาได้จากผมไปเนี่ยนะเวลาได้ดีๆไปเนี่ย เงียบนะเงียบแค่ส่งมาบอกว่าออกบัตรผ่านเงียบเลยนะแต่ว่า บางคนได้ไปเขาบอกว่าไม่ดีปุ๊บโอ้โหงองแงนะงองแงเพราะว่า ผมขายเนี่ยพี่ต้องนึกถึงราคาสภาพ อ่า พระว่าราคาความความเป็นจริงของกลไกตลาดเนี่ยเขาเล่นกันอยู่เท่าไหร่นะแต่ว่าผมขายอยู่เท่าไหร่เนี่ย ผมขายเป็นแสนเป็นล้านพี่ก็ไม่ซื้อกันอีกนะพี่ก็ไม่ซื้ออ่าผมพูดเรื่องจริงนะผมเอาเรื่องจริงพูดทุกๆนะทั้งนั้นนะเพราะว่าถ้าเกิดผมขายแพงๆอ่ะพี่ก็ไม่ซื้ออีกนะ อ่า อันนี้ตะกรุด ตะกรุดเงินนะตะกรุดเงิน หลวงปู่เอี่ยมนะหลวงปู่เอี่ยม บอกเลยว่าตุดติงนะตุดติง นะ มีจานนะฮะมีจานมีจาน นี่ จานคมชัดนะ ถามว่าทำไมถึงจานคมชัดนะเพราะว่าเป็นเนื้อเงิน เนื้อเงินเห็นไหมรักแดงๆโอ้โหสวยจริงเลยองค์นี้นะ ดอกนี้สวยมากนะพี่นะดอกนี้สวยมากนี่ สวยจริงๆนะ มีจานในอีกด้วยซ้ำนะฮะมีจานในนะฮะ เป็นเงินนะฮะพี่นะเป็นเงิน ใช้ได้เลยนะอ่ะต่อไปมาดูช็อตเด็ดนะของเพชรพิจิตรนะ หนึ่ง พิมพ์นิยมนะหิ่งหิ่งเลยนะผมเปิดไม่แพงนะพี่นะผมเปิดไม่แพงอยากทราบราคาทักมาได้นะฮะ อยากทราบราคาทักมาได้ อย่างโหดเลยนะอย่างโหดเลย อย่างโหดเลยนะองค์นี้นะ อ่า วันนี้ใครสนใจทักราคามานะพี่นะใครสนใจทักราคามานะดู เอาไว้ใช้นะพี่นะเอาไว้ใช้ราคาพระผมเนี่ย สมมุติผมต่อ ผมเปิด <coughs> สมมุตินะผมเปิดสี่พันเงี้ย พี่ต่อผมสองพันเงี้ยผมเชื่อเลยว่าไม่มีโอกาสได้แล้วพระนะ เพราะผมเปิดเนี่ย ผมต้องการแค่ค่าแรงขั้นต่ำนะค่าค่าแรงขั้นต่ำรายได้ค่าแรงขั้นต่ำนะบวกค่าน้ำมันผมก็พอใจแล้วพี่นะไม่ได้ต้องการร่ำรวยอะไรมากมายนะพี่ อย่างนี้นะ พิม <coughs> พ์ที่ตาห้าชายนะ ต้อยสังวานนะเดิมๆนะอย่าคิดเองนะว่าพระผมแพง นอกจากพี่ยังไม่ได้คุยกับผมนะ คุยกับผมก่อนนะถึงจะรู้ว่าเอ้ย มันไม่ได้ขายพระแพงนี่หว่านะจะได้รู้นะ อ่ะกีตาห้าชายนะต้อยสังวานมีนะ นี่อ่ะต้อยสังวานนะต้อยสังวานนี่เกิดจากแม่พิมพ์นะกดสองครั้งนะกดสองครั้ง อธิบายให้ได้เข้าใจกันด้วยนะฮะอ่ะ เส้นขนมจีนเนี่ยอ่ะ หรือรอยประกบเบ้า มีนะพระหิ่งหิ่งเลยนะผมชอบนะพระผิวมันเทศแบบนี้ผมชอบ มีจริงๆนะฮะพระผิวมันเทศเนี่ยถ้าเป็นอ่าห้วยเขนหรือว่าพิมพ์นิยมนะแพงนะพี่นะแพง เพราะ ผิวมันเทศเนี่ยเขาเรียกว่าพระหิ้งเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่าพระผิวเปิด พระผ่านการใช้งานมานะอันนี้คือพิมพ์เดียวกันกับเมื่อกี้เนี่ยห้าชายนะ อ่าอย่างเงี้ยขายให้เบาๆนะขายให้เบาๆอย่าคิดเองพี่ว่าแพง นะถ้าถ้าคุณยังไม่ได้ อ่ารู้ราคาที่แท้จริงนะฮะต่อรองได้ในราคาที่ผมคิดว่าเหมาะสมนะ ในราคาคิดว่าเหมาะสมพระเนี่ยเมื่อลงไปแล้วก็ เขาก็แย่งกันนะพี่นะเขาก็แย่งกันเพราะว่ามีแต่คนเขา อยากจะได้นะอยากจะได้ผมก็ไม่ได้ขายแพงอะไรนะ เพราะฉะนั้นก็เมตตาน้องหน่อยนะพี่นะเมตตาน้องหน่อยถือว่าเป็นลูกเป็นหลานของชาวจังหวัดพิจิตรหนึ่งคนนะที่ ที่ท่านสามารถเช่าหาหลวงพ่อเงินได้นะสำหรับวันพรุ่งนี้ไม่มีคลิปนะพี่นะเพราะว่าผม ผมนับจากพระที่ผมจะต้องแพ็คแล้วเนี่ยน่าจะประมาณ อ่าห้าสิบกล่องนะฮะห้าสิบกล่อง ห้าสิบกล่องก็จะพยายามแพ็คให้เต็มที่นะพี่นะ ยังไงก็ทันอยู่แล้วนะวันพรุ่งนี้นะยังไงก็ทันนะ ตื่นแต่เช้าหกโมงเช้านี่ <coughs> แพ็คพระเองเดียวนะวันนี้มีคลิปเป็นวันสุดท้ายนะพี่นะพรุ่งนี้ไม่มีคลิปนะครับผมนะ อ่ะพิมพ์นิยมบีนะ สุดติ่งกระดิ่งแมว องค์นี้นะฮะนี่สนิมน้ำหมากสนิมน้ำหมาก อ่ะโชว์สักหน่อยที่ชี้โชว์นะสนิมสนิมน้ำหมาก นี่ พระมีช่อนะฮะพระมีช่อนะอันนี้ปาดช่อเรียบหมดเลยนะฮะ พระมีช่อ ไม่มีหมกเม็ดอยู่แล้วนะพี่นะในการที่จะให้ดูพระเนี่ยแล้วก็ไม่รู้จะหมกเม็ดไปเพื่ออะไรด้วยฮะ ดูสเกลขององค์พระนะพี่นะสเกลขององค์พระเนี่ยเหมือนสุดๆแล้วนะฮะแบบแบบนี้นะไม่ใช่ว่าเหมือนนะคือร้อยเปอร์เซ็นต์นะร้อยเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของสเกลเห็นไหม หลังเรื่องนี่สวยงามนะ พิมพ์บีนะพิมพ์บีมือรองนะพิมพ์บีนี่มีมือรองนะ อ่าเดี๋ยวยังมีช็อตเด็ดอีกหลายๆองค์นะให้ทุกท่านได้ชมนะ <coughs> อ่ะ นี่ก็เป็นพิมพ์บีอีกหนึ่งองค์พิมพ์บีกับพิมพ์เอเนี่ยความนิยมเป็นยังไงนะพี่นะความนิยมพิมพ์บีกับพิมพ์เอความนิยมเหมือนกันนะฮะราคาราคาไม่ต่างกันนะฮะ บางคนเอ๊ะไม่ชอบบี พระเนี่ยเหมือนกันพี่นะเพียงแต่ว่าบีเนี่ยบังเอิญมีตาพระอินทร์เอเนี่ยมีตาพระอินทร์นะแต่มือ มือรองเนี่ย นะอันนี้สมจริงเพราะได้มือรองนะเพราะฉะนั้นราคาแต่ละองค์นะผมคิดคิดคิดตามความสวยนะฮะตามความสวย ตามความสวยแล้วบวกกับหนึ่งผมได้มาสมมุติผมได้มา เอาอย่างนี้นะอ่ะสมมุติผมได้พระมาเนี่ยในราคาหนึ่งบาทเนี่ย ในราคาหนึ่งร้อยบาทเนี่ยผมจะขาย เอากำไรเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบหนึ่งร้อยห้าสิบ ผมไม่ได้เอาขายกำไรหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่นะไม่ได้ขายหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะอย่างเงี้ยหลวงพ่อเงินนะ สุดโหดนะผมต้องบอกว่าพิมพ์เนี่ยสุดโหดจริงๆนะองค์นี้นะ ใครไม่ชอบไม่เป็นไรนะพี่นะแต่ในสายตาของคนที่ส่องหลวงพ่อเงินวันหนึ่ง เยอะนะวันหนึ่งเยอะนะผมส่องพระวันหนึ่ง วันหนึ่งละหลายหลายรอบนะพี่นะหลายหลายรอบนะเพราะว่าเพราะฉะนั้นการที่ผมมายืนในจุดเนี้ย ไม่ได้โชคช่วยนะพี่นะไม่ได้โชคช่วยนะหนังสือพิมพ์ไทยรัฐตามฉบับนะ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐถามฉบับนะผ่านการสัมภาษณ์เกี่ยวกับหลวงพ่อเงินนะ มาหลากหลายช่องแล้วนะหลากหลายช่อง อ่าอันนี้เป็นพิมพ์บีนะอ่ะต่อไปช็อตเด็ดนะ นี่เลยหนุมานนะหลวงพ่อตุล นี่วัดสารกุลนะดูมีจานนะฮะนี่ ช้ำๆเลยนะช้ำทุกจุดนะ เบลเลอร์เลยนะผมบอกเลยว่าเบลเลอร์เลยนะ บักเอฟนะภาษาบ้านนอกนะบักบักเอฟเลยนะ อันนี้เรียกว่าอ่าหน้าโขนหน้าโขนทรงเครื่องนะ ทรงเครื่องนั่นก็คือแต่งชุดลายไทยนะเต็มยศนะเต็มยศหน้าโขนทรงเครื่องนะ หนุมานหลวงพ่อตุลนะมีในหนังสือนะผมมีนะหนังสือหนังสือหนุมานเนี่ยผมมี นี่ มีจานนะ งานะพี่นะรับประกันว่างานะรับประกันว่างา ไม่งาเนี่ยเอามาคืนได้เลยนะฮะแบบนี้ใครเถียงว่าเลซินนะ เดิมพันด้วยเลยนะ เดิมพันด้วยเลยอย่างนี้นะ อย่างโหดเลยนะแบบนี้นะ นี่ชำชำชำจนไม่รู้จะทำยังไงนะพี่นะ อ่าดูในปากเนี่ยแกะลิ้นแกะอะไรเนี่ยนะ ต้องเก่งนะต้องเก่งนะแกะได้แบบนี้นะพี่โอ้โห เจ้าของจะไม่ยอมขาย เจ้าของจะไม่ยอมขายแต่ว่าผมได้มานะผมได้มาเพราะว่า มันเป็นการซื้อเหมานะจะมาดึงองค์โน้นองค์นี้ออกไม่ได้หรอกนะนอกจากอ่าถ้ายอมให้ดึงดึงได้แค่องค์เดียวอันนี้ปลอดกอ ปลอดกอเนี่ยเขาใช้ทำอะไรครับพี่นะปลอดกอเนี่ยสมัย อ่า สมัยตั้งแต่สมัยอ่าอยุธยาเนี่ยสมัยสุโขทัยสุโขทัยเนี่ยมีปลอดกอกันแล้วนะฮะเพราะว่า ปลอดกอเนี่ยเขาจะฝังไว้ในดิน ฝังไว้ในดินเพื่ออะไรนะเพื่ออะไรเพื่อเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะเพราะฉะนั้นที่ผมสั่งสั่นสั่นเนี่ยจะจะจะได้ยินเสียง ปลอดกอเนี่ยจะมีตัวผู้ตัวเมียนะแต่ผมไม่รู้ว่าตัวผู้ตัวเมียมันดูยังไงนะ อ่าแต่ผมรู้ว่าแค่ว่ามีตัวผู้ตัวเมียนะแต่อย่างเงี้ยไม่รู้ตัวผู้หรือตัวเมีย ปลอดกอเนี่ยจะฝังชาวบ้านสมัยก่อนเนี่ยจะทำปลอดกอเพื่อที่จะเอาฝังไว้ในดินเพื่อที่จะ เวลาที่เสียงม้าเสียงม้าเสียงช้างหรือว่าเสียงคนจำนวนเยอะๆวิ่งเนี่ยดินมันจะสะเทือน พอดินสะเทือนเนี่ยมันก็จะสะเทือนมาถึงปลอดกอ สังเกตนะฮะเวลาเราดูหนังพระนเรศวรอะไรที่เขาก้มแล้วเอาหูฟังในดินเนี่ยไม่ได้ก้มฟังเสียงคนเดินคนวิ่งนะก้มฟังเสียงปลอดกอนี่แหละฮะ ถ้าเสียงปลอดกอสั่นเมื่อไหร่เนี่ยแสดงว่ากำลังมีสงครามยกยกตัวเข้ามาเพราะฉะนั้นเขาจึงเชื่อกันว่ามีปลอดกออยู่บ้านเวลามีภัยนะฮะ ปลอดกอจะเป็นผู้ที่ ตักเตือนเราก่อนนะอันนี้เป็นความเชื่อนะเป็นความเชื่อ มันจะจริงหรือไม่จริงนะพี่ผมอันนี้เราก็ไม่รู้นะแต่คิดว่าปลอดกอเนี่ยน่าจะเป็น สิ่งที่เตือนภัยชนิดหนึ่งของคนสมัยก่อนนะ อ่า ผมบอกว่าปลอดกอเนี่ยเล่นละเล่นหลายตังค์นะพี่นะไม่ได้เล่นถูกนะฮะทรัพย์ในดินตอนนี้ไม่ได้เล่นถูกนะอันนี้ล้างมาอย่างดีแล้วนะ เจ้าของก็เดินเครื่องด้วยนะอ่ะเอาเป็นว่าใครสนใจพระชุดนี้นะติดต่อเพชรพิจิตรนะฮะ ติดต่อก่อนได้ก่อนนะพี่นะติดต่อที่หลังได้ที่หลัง อ่าบางคนก็ช้าหน่อยก็งอแงนะพี่นะอันนี้ไม่ว่ากันนะก็ต้องรอถัดถัดไปนะใครไม่ได้ก็ ถ้าถ้าช้าก็ไม่ไม่เป็นอะไรพี่เรา ถือว่าเรา อ่าเขาเราเขาเรียกว่าอะไร พระเนี่ยเลือกเจ้าของนะพระเลือกเจ้าของเพราะฉะนั้นพระที่ผมไลฟ์เนี่ยมีเจ้าของทุกองค์นะแล้วผมก็นำมาแบ่งปันนะถ้าถูกอกถูกใจนะรบกวนกดถูกใจตัดตะไคร้ให้ด้วยนะยอดวิวมันจะได้เดินขึ้นกว่านี้นะฮะสำหรับวันนี้เพชรพิจิตรต้องขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ